สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับจากทางร้าน NPSHOP นะครับ จำหน่ายของเล่นโดรนบังคับวิทยุขั้นเทพนะฮะ วันนี้นะครับ มารีวิวเป็น โดรนจิ๋ว นะครับจากค่าย ไม่เรียกว่าค่ายเรียกว่าบริษัทเลยดีกว่านะครับอันนี้จากบริษัท HUBSAN นะครับ อ่าเป็น โดรนรุ่น HUBSAN X สี่ PLUS นะครับ H หนึ่งศูนย์เจ็ด P นะครับเป็นโดรนจิ๋วคุณภาพนะครับ สุดพรีเมียมเลย นะครับเป็นที่นิยมกันมากนะครับในต่างประเทศนะครับ พวกนี้นะฮะส่วนมากจะเห็นตามรีวิวต่างประเทศนะครับเข้าดูได้เลยใน YouTube นะฮะฝรั่งนิยมเล่นกันมากนะครับ เนื่องจากเป็นสินค้าคุณภาพนะครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากฮ่องกงนะครับ คุณภาพนะครับความสามารถของตัวนี้นะครับก็ จะบินได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ รีโมทนะครับจะเป็นคลื่น สองจุดสี่ กิก อ่า สสามารถเล่นโหมด outdoor ได้นะครับ ก็คือบินนอกบ้านนะครับมีไฟ แอล อี ดี นำทางนะครับ อ่านะครับสังเกตนะครับเวลาสมมุติถ้าเราซื้อ Hubsan นะครับ สังเกตที่หน้ากล่องนะครับสำหรับรุ่น หนึ่งศูนย์เจ็ด พี ตัวนี้จะเป็นรูปขนาดเท่าของจริง นะครับแล้วก็ตัวรูป จะเป็นตัวนูนนะครับมันเงา นะครับนี่คือของแท้ นะครับจะแตกต่างส่วนผลิตภัณฑ์จาก Hubsan นะครับจะแตกต่างจากโดรนของเล่น ในขนาดเดียวกันไซส์เดียวกันนะครับซึ่งเป็นของจีนหรือของอะไรต่างๆนะครับซึ่งคุณภาพ อะไหล่วัสดุนะครับต่างกันแล้วก็เนื้องาน ตัวนี้จะเนื้องานจะละเอียดและสวยกว่า นะครับ ส่วนกล่องด้านใน นะครับอันนี้จะเป็นคู่มือนะครับหรือแมนนวล จะบอกการตั้งค่าวิธีต่างๆแล้วก็สอนอ่า เป็นอุปกรณ์ภายในว่าแต่ละชิ้นแยกตำแหน่งไหนบ้างนะครับแล้วก็สอนวิธีการซ่อมการใส่ใบ นะครับสอนวิธีการคาลิเบตตั้งค่าต่างๆนะครับก็ศึกษาแล้วก็อ่านได้จากคู่มือนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับต้อง สำหรับคนที่ เก่งทางด้านภาษาก็ศึกษาเอานะครับ อันนี้จะเป็นตัวกันใบนะครับ ก็จะแถมมาให้ นะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะเป็นแบต สามจุดเจ็ด โวลต์ ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ก็บินได้ประมาณ สิบห้า นาที นะครับ อันนี้ พระเอกเลย นะครับตัวโดรน Hubsan นะครับ เท่าฝ่ามือนะครับอ่า ก็เป็น ของเล่นเสริมทักษะนะครับ ใน คุณภาพระดับเกรด A สุดพรีเมียมนะครับ เนื้องานนะครับ สวยนะครับ ปานีตมาก เบานะครับเหนียวแข็งแรง อุปกรณ์ก็จะมี สายชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับเสียบชาร์จเข้ากับอะแดปเตอร์โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ หัวชาร์จเขาจะไม่ให้มานะครับ เนื่องจากออกแบบเป็นแบบ ยู เอส บี เราสามารถชาร์จกับอะไรก็ได้นะครับ power bank ก็ชาร์จได้ มีไขควงนะครับสำหรับซ่อมหนึ่งชุด อันติดหนึ่งนะครับ ใบพัดสำรองอีกสี่ใบนะครับ รีโมท เป็น สองจุดสี่ กิกนะครับจับถนัดมือนะครับจะเหมือนจอยเกม ในตัวนี้จะมีการปรับฟังก์ชันต่างๆได้เยอะนะครับ เราอยากบินช้าบินเร็วแล้วก็ปรับได้นะครับ ศึกษาได้จากคู่มือนะครับผมเองก็ไม่เข้าใจเข้าใจนะครับบินเป็นอย่างเดียว ฐานที่ใช้กับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ ขนาด สาม เอ สี่ก้อนนะครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบการเล่นนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวมาถึงขั้นตอนทดสอบการบิน นะครับผมลืมบอกไปนะครับตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับ ผิดหวังนิดนึงนะครับ ราคาก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ไม่มีกล้องนะครับ ก็ถ้าจะเปรียบเทียบกันว่า มันมีมันมีหลายรุ่นนะครับที่ราคาเท่ากันแถมตัวใหญ่กว่าแถมมีกล้องด้วย นะครับก็อยู่ที่อารมณ์แล้วก็ฟิลนะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกนะครับสำหรับของคุณภาพก็จะต่างกัน รีโมทก็จะมีโลโก้ Hubsan ขึ้นนะครับสังเกตได้เลยนะครับก็จะเป็นของแท้ นะครับ เดี๋ยวทดสอบการบินนะครับ ตัวนี้จะบินได้นิ่มนะครับนิ่งนุ่มนวล สวยงาม เรื่องของการสู้ลมก็สู้ลมดีนะครับ จบไปนะครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับ สามารถสอบถามกันได้นะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ลงไว้ในด้านล่างใต้คลิปนะครับผมอ่านะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับผม